หน้าที่ประธานใหญ่พ่อน็อตต้องอุ้มน้องพายุ งานนี้พ่อหล่อมาก ท่านประธานหลับคาร้านอาหาร หน้าที่ประธานใหญ่ พ่อน็อตต้องอุ้มน้องพายุ งานนี้พ่อหล่อมาก เมื่อท่านประธานพายุหลับคาร้านอาหาร ท่านประธานใหญ่ก็ต้องทำหน้าที่อุ้มกลับสิคะ เอ็นดูและแม่แซวบอกว่ายุแกล้งหลับใช่ไหม น้องเกลถ่ายโฆษณาไปแล้วพรีเซนเตอร์ลุมแล้ว ก็มีนิดหน่อยยังได้อีกตอนพี่ๆเขาก็รับงานตอน 5 เดือน เกลตอนถ่ายงานเขาก็เข้าใจนะ ตอนที่ทำงานไม่ได้บีบไม่ได้สอน เพราะว่าไม่ได้อยากให้เขารู้สึกว่ามาทำงาน อยากให้มาเหมือนมาเล่น แล้วก็ช่างภาพผู้กำกับก็เก็บเอา moment ที่เป็นธรรมชาติของเขา ไม่ต้องให้รู้สึกเหมือนถูกบังคับ แต่เขาก็รู้เอง ถ้าอยู่หน้าเซตมี backdrop แล้วมีกล้องเยอะๆ เขาจะอยู่เฉยๆ แล้วเขาจะยิ้มธุรกิจ แต่ถ้าบอกว่าไหนยิ้มธุรกิจให้แม่ดูหน่อย เขาก็จะไม่ยิ้ม แต่ถ้ามายืนแบบนี้ก็จะยิ้ม แบบว่าต้องมีไฟส่องหน้า